ครับ
สวัสดีครับพบกับผมธนพงศ์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมายืนอยู่ในสวนทุเรียนครับอายุไม่มากเท่าไหร่โตเกินอายุครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนนี้ครับว่ามีการดูแลให้ ต้นทุเรียนเจริญเติบโตต่อเนื่องแบบนี้ได้อย่างไรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลย
ผมไพศาลจัตตามาศครับ
อ่า
อ่า หมู่ที่หนึ่งตำบลบางขันอำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อ่าสวนทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นครับ
สองร้อยห้าสิบต้นครับ
สองร้อยห้าสิบต้น
ครับผม
นะมีรุ่นเดียวเลยไหม
รุ่นเดียวกันครับ
พัน
พันหมอนทองครับ
หมอนทองนะตอนนี้ต้นทุเรียนของเราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม ปีเก้าเดือนครับ
หนึ่งปีเก้าเดือน
ครับผม
ใช่ไหมเนี่ยทำไมมันโตสมบูรณ์ขนาดนี้
ใช่ครับ ผมปลูกวันที่สิบหกมิถุนายนหกสามครับ
เออเราจำได้แม่นแม่นเลยเนาะ
จำได้เพราะเป็นวันเกิดตรงนั้นจำได้ง่ายไง
เอาเราปลูกวันเกิดเราเพื่อที่จะได้เขาเรียกจำอายุเขาได้
ครับผม จำ จำอายุเขาได้
โอ้เป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมฮะท่านผู้ชมอ่ะแล้วมีคนมาทักไหมว่าทำไมต้นทุเรียนมันมันมันเหมือนกับว่ามันเกินอายุมันอ่ะ
มีคนมาทักเยอะครับเขาไม่เพราะว่าไม่เชื่ออายุปีปีเก้าเดือนนะไม่เชื่อ
อืม อ่ะแต่แน่นอนว่าการปลูกทุเรียนมันก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะอ่ะตอนเริ่มต้นเห็นบอกว่าติดปัญหาพอสมควรเล่าให้ฟังหน่อย
ติดปัญหาก็เดิมเนี่ยเป็นสวนยางพาราต้นยางพาราแล้วก็มาปรับปรุงดินปลูกแล้วประสบปัญหาว่าทุเรียนไม่ค่อยเจริญเติบโตน่าจะเป็นเกี่ยวกับเชื้อรา
อืมนะครับก็คือเชื้อราตกค้างมาจากสวนเดิมที่เป็นยางพารา
ในดิน ยางพารา ครับ
อ่าก็ทำให้รากเหมือนกับติดปัญหา
ใช่ครับ
อืมอ่ะน้องเชนเนาะ
ครับน้องเจ
นะครับน้องเชนมาแนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี
ครับผม
เริ่มใช้เมื่อไหร่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เริ่มใช้เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมา ใช้ โฟทีทางใบ
อืม
ฉีดพ่นทางใบทำให้ยอดเจริญเติบโตแตกใบสม่ำเสมอแตกยอดสม่ำเสมอ
อืม ครับอ่าแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็มา หลังจากนั้นก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของโฟทรอยเนี่ยเป็นโฟทีไอ โฟโฟทรอย
อ่า
แล้วก็โฟเบก
อ่าอะมิโนแบ็กอ่าผสมกัน
อ่าผสมกันอ่าผสมฉีดลงบนดินเพื่อเพื่อเป็นการปรับปรุงดินครับ
อืม อ่า อ่าก็คือเสริมโฟร์ทรีด้วยทางใบ
ค่า ทางใบ
แล้วก็โฟซอยแบ็ก ลงโคน
ลงโคนครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
มีการเปลี่ยนแปลงมันเจริญเติบโตสมบูรณ์ดี
อืม
แตกกิ่งแตกยอดสม่ำเสมอ
อืมนะครับแสดงว่ารากเดินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อ่าแล้วก็ยอดก็มาอย่างนี้ครับใบมันเขียวสวยนะครับยอดต่อเนื่องเลยเนาะยอด
ต่อเนื่องมาต่อเนื่องเลยครับ
อืมนะครับอ่ะนะครับ ทราบมาว่า น้าสารเนี่ยนะครับ อยากจะเขาเรียกปลอดภัยเนาะเพราะว่าใช้เคมีมาพอสมควร
ปลอดภัยครับ ใช้เคมีนะอันตรายต่อสุขภาพเพราะมันตกค้างแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์โฟทรอยผมไม่ต้องปิดจมูกเลย
อืม
มันผมคิดว่ามันปลอดภัยเพราะว่าไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากใน
อืม อืม นะครับความสมบูรณ์การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนก็ได้ความปลอดภัยก็ได้สุดท้ายเลยต้นทุนลดไหมฮะ
ลดครับ
ลดต้นทุน
ลดต้นทุน
อ่าเทียบจากตรงไหนอะไรยังไง
อ่าเทียบกับอ่าถ้าใช้เคมีเนี่ย ชุดหนึ่งเป็นพัน
อ่า
อ่าถึงสามพันแต่ถ้าใช้เนี่ยชุดหนึ่ง
อ่า
ไม่เกินสองพันบาท
อ่าแล้วก็สามารถใช้ได้นานกว่า
ใช้ได้นานเพราะว่าซองเนี่ย
อ่า
ใช้ ช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ย
ครับ
ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบหม้อ
อืม
สี่สิบถัง
เออพูดง่ายๆคือใช้ได้นานกว่า
ใช้ได้นานกว่า
อ่า นะครับ อ่าอ่าเอาถือว่าชัดเจนครับ อ่า วันนี้ขอบคุณน้าสารมากครับ แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการดูแลทุเรียนที่โตเกินอายุครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณน้าสารมากเลยเนาะนะครับผมณัฐพงศ์ทองเกษตรโลกลาไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ